สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ สาวน้อยจอมซนนะครับผม ให้ทายว่าเป็นใครนะครับผม นี่นะครับผม สาวน้อยจอมซนนะครับผม น้องกล้วยหอมนะครับผมวันนี้เรามาหาน้องกล้วยหอมนะครับผมที่วัดสมานนะครับผม โอ้ดู เกรี้ยวกราดมากเลยนะครับผมนี่ วิ่งชนอย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวมาทักทายกับแม่ น้องยิ่งลักษณ์นะครับผม ว่าจะจำควานก๊อฟได้หรือเปล่านะครับผม ห่างกันนานนะครับผม โอ้รักไอ้รักจ้าแล้วเฮ้ย สวัสดีค่ะกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับผมโอ้ จำได้ไหมนี่จำได้กันได้ เฮ้ย
อยู่ไหนพี่มุก
เฮ้ย แต่ก่อนวิ่งตามได้แม่มุกน้องมุกนะครับผมนี่แต่ก่อนนะครับผมแต่ก่อนอยู่กับแม่ครับผมสวัสดีคุณอานะครับผมมาเยี่ยมนะครับผม
ไปไหนมายังไงเนี่ยมารับน้องกล้วยหอมอ่ะ
ครับผม มารับน้องกล้วยหอมกลับบ้านนี่ <laughs> รับน้องกล้วยหอมกลับบ้านนะครับผม มาเยี่ยมชมนะครับมาเยี่ยมน้องกล้วยหอมนะครับผม วันนี้ดูจากตื่นๆนะครับผมนี่นะครับผม อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับผม น้องยิ่งรักก็น่าจะจำควานก็ไม่ได้แล้วนะครับผมจำน้องมุกได้หรือเปล่า แต่ก่อนก็อยู่กับน้องมุกนะครับผม แบบอยู่กับคุณแม่นะครับผม นี่นะครับผม แต่ก่อนตัวเล็กๆนะครับผมตั้งแต่ตัวเท่าน้ำ กล้วยหอมนี่ครับผมชอบให้ควานเป่างวงนะครับผม ชอบให้ควานเป่างวงให้นะครับผมนี่นะครับผมเอ้ย นี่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  โอ้ยังจำได้ไหมนี่ แต่ก่อนยังเล็กๆนะครับผมชอบให้พ่อ ควานชอบให้เป่างวงให้นะครับผม นี่แต่ก่อนนี่ นี่งวงช้าง
อะไรคิดถึงพี่มุกเหรอ
นี่ โอ้ยคิดถึงแม่มุกนี่คิดถึงแม่มุกแล้ว
เนี่ยมาจะกลับบ้านแล้วบ่
อ ยู่กับน้องตั้งแต่น้องอายุขวบกว่าๆนะครับผม น้องยิ่งรักนะครับผม คุณแม่ยิ่งรักตอนนี้ก็เป็นคุณแม่แล้ว เฮ้ยอันนี้ก็ซนอันนี้ก็ซนจริงๆนี่ ซนเหมือนพี่พ่อหรือว่าพ่อพรชัย
สาวน้อยจอมซน
สาวน้อยจอมพลังจอมพลัง
ได้ได้ได้ไปเปิดตู้เย็นเขาเด้อ
หมอตู้เย็นนะหมอตู้เย็นเขาอะ
มาดีมา
นี่นะครับผมมาดูนะครับผม ดูความน่ารักของเขาเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ตรงนี้ก็มีช้างหลายเชือกเลยนะครับผมอันนี้ก็ ช้างหายเชือกหนึ่งนะครับผมก็ฝั่งทางโน้นอีก4เชือกนะครับผม
อยู่วัดสมานครับผม
อยู่ที่วัดสมานนะครับผม มาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม
น้องกล้วยหอม
น้องกล้วยหอม ระวังน้องกล้วยหอมชนเอา ดื้อ เฮ้ยเฮ้ย ดูหน้าตาตื่นเลยนะครับผม
หลบไม่ทัน
ดูชอบโยกพอควานได้ไง เอ้ย เอ้ย
กล้วยหอม
กล้วยหอม กับแม่ยิ่งรัก
ต้องลองก่อน
ชอบจนงกพอให้ควานนะนี่ กำลังซนกำลังน่ารักเลยนะครับผม ดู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  งองเป่าเป่าง่วง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป่าลมใส่เฮ้ย เอ๊ะเนาะ มาอยู่นี่ก็อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะครับผมหญ้าเยอะนะครับผมไม่เหมือนบ้านเรานะครับผม แห้งแล้งนะครับผม ก็มีความสุขกัน ไป
คนละแบบ
คนละแบบคนละอย่างกันนะครับผม
คนละแบบคนละอย่างครับผมแม่
ก็อยู่บ้านเราก็อยู่กับครอบครัว อยู่กับครอบครัวใหญ่
ความสุขกับครอบครัวนะ
ความสุขกับครอบครัวเหนื่อยมาก็เจอลูกเจอเมีย เจอพ่อเจอแม่ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งครับผมอยู่นี่ก็
เจตนาเดิม
เจอ <laughs> ก็ น่ารักนะครับผมน่ารักเลยนะครับผม มาดูหลานน้อย หลานน้อยของแม่มุก
แม่มุกจะได้น้องหรือยังเนาะแม่มุก
น้องมุกก็ รอลุ้นรอลุ้น50-50รอลุ้นนะครับผม
อย่า50 50ดิ70 30เลยเนาะ
<laughs>
ได้70เสีย30เลย
เสียได้30เสีย70 <laughs> อยู่บ้านมันอ้วนแห้งนะอยู่บ้านอ้วนอ้วนแบบอ้วนก็อยู่พัทยาแหละ
อ้วนยังไงกินเบิดมือเนาะ
กินแบบ แล้วกินแต่ก่อนอยู่พัทยาเลือกเนาะกินนี่ บอกเก็บกินดอกเดี๋ยวนี้เก็บกินจน โอ้
เลือกก็ได้แล้ว
เหลือแต่ต้น คุณแม่ยิ่งลักษณ์นะครับผม ก็ไม่คิดถึงคุณยายว่ากล้วยหอม
หอมจะไปอยู่บ้านกับคุณยายแล้ว
เนาะ อย่าพึ่งเลยให้เขาปลูกหญ้าไว้เยอะๆก่อน
หอมคิดถึงคุณยายแล้วเดี๋ยวหอมไปเข้าโรงเรียนอยู่นู่นนะ
ให้คุณลุงสมหวังปลูกหญ้าไว้เยอะนะกล้วยหอมเดี๋ยวกล้วยหอมจะไปอยู่ด้วย
หอมคิดถึงคุณยายแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าโรงเรียนกับคุณยายนะคุณยายมีบ้านแล้ว
ขึ้นบ้านไปก็ไม่ได้ไปนำเขา ติดงาน กล้วยหอมจอมส้นนะครับ ก็กล้วยหอมก็มีน้องอีก หนึ่งเชือกสองเชือกแล้ว น้องมังมี กับน้องมีชัย โอ้ชื่อไพเราะจริง พ่อลูกพ่ออาลูกพรอาพ่อพรชัย
พ่อพรชัย
ลูกมีชัย นี่นะครับผม
พ่อชื่อพรชัยลูกชื่อมีชัย
มีชัย
ต้องเอาชื่อไปแปลกับพ่อ
เดี๋ยว
ไปทับกับพ่อ ชัยเลยครับ นี่แหละไม่ทับกับพ่อกล้วยหอมมาจากไหนหอมจอมส้น
กล้วยหอมมาจากที่อื่นเลยกล้วยหอมนี่
เดี๋ยวเอาผลไม้
นี่ครับผมแม่ยิ่งลักษณ์นะครับผม คุณแม่วัยใส
ทางนี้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 
เกิดสี่หาเนาะ โอ้หาสี่
สวยจ้าสวยจ้าสวย
เกิดพศ2554
เอ้าเอ้า
ครับผม
จ้าสวย
มีครับ
สวัสดีค่ะจ้าสวย
เวลาช้างอ้าปาก
ไม่เห็นไม่เห็นหรอก กล้วยหอม กล้วยหอมโอ้ย
จ้าสวยก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าสวย
จ้าก่อน
สวยสวย
โอ้โหมีแต่คุณแม่เลยจ้าเลย คุณแม่จ้าอย่างเดียวเลยคุณแม่
ค่ะ
ค่ะโอ้โกโยโยโอ้โยโยโยทำไมโยโยน่ารักเทโย สวัสดีสวยๆดีๆสวยโยโอ้ยโยทำไมน่ารักเลยโยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูกราบถึงพื้นเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
หนูไม่รู้ว่าทำไมคนโตกล้าจับมือช้าง
ทำไมไม่กล้าจับ หนูทำไมไม่กล้าจับ
หนูไม่กล้า
เอ้าเนี่ยหนูว่าหนูจะไปเลี้ยงแม่มุก
หนูไม่กล้าจับ
โอ้
กล้วยหอม
โอ้ย กล้วยหอมจอมสน
เอาครับเอามา เอามา เอามา
ดูแม่แย่งกินหมดเลย
เสียงได้ก็ดีนะ
เออ
สวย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  จ้าสวยจ้าสวยก่อนจ้าสวยสวย ไม่เอา
จ้า ไม่เอาแล้วหิวอิ่มแล้วอิ่มแล้ววันนี้อิ่มแล้ว กล้วยหอมอิ่มแล้ว เออ ดูหน้าตาเหมือนพ่อมากเลย
ปลาแก้ว
เออ หน้าตาเหมือนพ่อมากเลยนะครับผมนี่ ลูกพลายพรชัย สาวน้อยตุลุ คุณแม่นะครับผมคุณแม่อยู่กับ หนุ่มโลนะครับผมพลาย ดาวทองนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับผม มีคนมานั่งเนี่ยบ่นี่ มีคนเขามานั่งเนี่ยบ่
มา
เรื่อยๆเนาะ
เออ เรื่อยๆ
มาแล้ว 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 จอมซน กล้วยหอมจอมซนนะครับ สมชื่อนะครับผม กล้วยหอมจอมซน
นั่น นั่น นั่น
เอ้ย นั่น พังแล้ว หักแล้ว จอมซนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ